แนะนำ 6 อันดับมือถือเปิดตัวใหม่ในช่วงเดือนมกราคมปี 2024 ในงบไม่เกิน 10,000 บาท สำหรับคลิปนี้ผมก็จะรวบรวมเอามือถือที่เปิดตัวออกมาใหม่สดๆร้อนๆมาอัปเดตให้ทุกคนได้รู้จักว่ามีรุ่นไหน สเปคเป็นยังไง มีจุดเด่นอะไร มีความคุ้มค่าน่าเสียเงินให้มากน้อยแค่ไหน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ก็ไปรู้จักกับรุ่นแรกหรืออันดับที่ 6 ของวันนี้ กันได้เลยกับ Samsung Galaxy A15 4G ก็เป็นมือถือ 4G ราคาประหยัดรุ่นใหม่ของ Samsung ที่มาพร้อมกับหน้าจอ Super AMOLED 6.5 นิ้ว ความละเอียดจะอยู่ที่ Full HD Plus และมาพร้อมกับ Refresh Rate 90 Hz Android 14 CPU จะเป็นตัวแรงอย่าง MediaTek Helio G99 มาพร้อมกับ RAM 8 GB ความจำ 128 GB เพิ่ม Micro SD card ได้ โดยจะมีกล้องหลังด้วยกัน 3 ตัว ตัวหลักจะมีความละเอียด 50 ล้านพิกเซล มีกล้อง Ultra Wide อีก 5 ล้านพิกเซล แล้วก็กล้องมาโคร 2 ล้าน กล้องหน้าความละเอียด 13 ล้าน มีระบบสแกนใบหน้า มีสแกนนิ้วที่ปุ่ม power ด้านข้างของตัวเครื่อง ใส่ได้ 2 ซิม รองรับ 4G รองรับ Wi-Fi 5 GHz แต่มีลำโพงแค่ตัวเดียว ในส่วนแบตเตอรี่จะมีความจุ 5,000 มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จเร็ว 25 วัตต์ โดยจะมีราคาอยู่ที่ 6,999 บาท ถ้าชอบมือถือ Samsung อยากได้จอคุณภาพดี อยากได้ CPU แรง Android เวอร์ชันใหม่ล่าสุดแบตเยอะชาร์จไว และมีคุณภาพกล้องดีมากๆ ในงบไม่เกิน 7,000 บาท ทำได้ดีทั้งการดูหนัง การถ่ายภาพ การใช้งานทั่วไป แล้วก็เล่นเกมกราฟิกกลางๆ ถ้าเน้นความครบ เน้นความคุ้ม เน้นการใช้งานระยะยาว และเน้นกล้อง เน้นการถ่ายภาพก็ไปจัดรุ่นนี้ได้เลย อันดับที่ 5 ของวันนี้ก็จะเป็น Redmi Note 13 ก็เป็นมือถือสเปคคุ้มดีไซน์สวยรุ่นใหม่ของทาง Redmi ที่มาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED 6.67 นิ้ว ความละเอียดจะอยู่ที่ Full HD Plus และมาพร้อมกับ Refresh Rate สูงถึง 120 Hz Android จะเป็นเวอร์ชัน13 ในส่วนของ CPU จะเป็น Snapdragon 685 RAM 8 GB ความจำเยอะถึง 256 GB เพิ่ม Micro SD card ได้ โดยจะมีกล้องหลัง 3 ตัว ตัวหลักความละเอียดสูงถึง 108 ล้านพิกเซล Ultra Wide 8 ล้าน และกล้องมาโครอีก 2 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 16 ล้าน มีระบบสแกนใบหน้าแถมยังมีสแกนนิ้วใต้จอ และมีเซ็นเซอร์ IR Blaster ที่ใช้งานแทนรีโมทได้ ในส่วนของซิมจะสามารถใส่ได้ 2 ซิม รองรับแค่ 4G รองรับ Wi-Fi 5 GHz รองรับการทนละอองน้ำ IP54 และมีลำโพงคู่แบบสเตอริโอ รองรับระบบเสียง Dolby Atmos แบตจะมีความจุ 5,000 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 33 วัตต์ โดยจะมีราคาอยู่ที่ 6,999 บาท ในเรื่องสเปค ในเรื่องการดีไซน์ ความครบและความคุ้มค่าต้องบอกว่าจัดมาให้แบบครบมากๆ ถ้าเน้นสเปค เน้นความคุ้ม เน้นการดีไซน์ อยากได้ทุกอย่างครบมากๆ ในราคาไม่ถึง 7,000 บาท ก็ไปซื้อรุ่นนี้แบบไม่ต้องลังเลได้เลย ได้ทั้งจอคุณภาพดี Refresh Rate สูงใช้งานกลางแจ้งได้ แถมยังมีสแกนนิ้วใต้จอ ความจำเยอะกล้องความละเอียดสูงมากๆ ลำโพงคู่ทนละอองน้ำ มีเซ็นเซอร์ IR Blaster และมี CPU ค่อนข้างแรง ทำได้ดีทั้งการดูหนัง ฟังเพลง ถ่ายภาพ ถ่ายเซลฟี่ใช้งานทั่วไป แล้วก็เล่นเกมกราฟิกกลางๆ สิ่งที่ผมชอบในรุ่นนี้ก็คือการถ่ายภาพบุคคล ฟีเจอร์กล้อง สเปคภายใน แล้วก็การดีไซน์พร้อมกับขอบจอที่บางมากๆ อันดับที่ 4 ของวันนี้ก็จะเป็น Poco M6 Pro 4G เป็นมือถือสเปคโหดคุ้มค่าราคาดีรุ่นใหม่ ที่มาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED 6.67 นิ้ว ความละเอียดจะอยู่ที่ Full HD Plus และมี Refresh Rate สูงถึง 120 Hz Android 13 CPU จะเป็น MediaTek Helio G99 เริ่มต้นด้วย RAM 8 GB ความจำ 256 GB และสูงสุดที่ RAM 12 ความจำเยอะถึง 512 GB เพิ่ม Micro SD card ได้ กล้องหลังทั้งหมด 3 ตัว ตัวหลัก 64 ล้าน มีระบบกันสั่นแบบ OIS นอกจากนี้ก็ยังมี Ultra Wide อีก 8 ล้าน แล้วก็ Macro 2 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 16 ล้าน มีระบบสแกนใบหน้า มีสแกนนิ้วใต้จอ สามารถใส่ได้ 2 ซิม รองรับ 4G รองรับ Wi-Fi 5 GHz ทนน้ำทนฝุ่น IP54 มีลำโพงคู่ รองรับระบบเสียง Dolby Atmos มี IR Blaster ที่ใช้งานแทนรีโมท แล้วก็แบต 5,000 มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จเร็วถึง 67 วัตต์ ความจำ 256 กิก จะมีราคา 6,999 บาท ถ้าต้องการแรม 12 ความจำ 512 กิก ก็จะมีราคา 8,999 บาท ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สเปคครบคุ้มค่าดีไซน์สวยและน่าใช้มาก ๆ ถ้าเอาไปเทียบกับ Redmi Note 13 ที่เน้นขายสเปคภายในเหมือนกัน ถ้าดูแค่สเปคภายในผมมองว่า Poco M6 Pro จะน่าสนใจมากกว่า ได้จอ AMOLED เหมือนกัน สแกนนิ้วใต้จอ มีลำโพงคู่ มี IR Blaster ทนละอองน้ำความจำเท่ากันและราคาเท่ากัน แต่ Poco M6 Pro จะมี CPU แรงกว่า กล้องหลังมีกันสั่นชาร์จไวกว่า และมีความคุ้มค่ามากกว่า แต่ Redmi Note 13 ก็มีกล้องหลังความละเอียดสูงกว่า และหน้าจอความสว่างสูงกว่า ทั้งการใช้งานทั่วไป การดูหนังฟังเพลง ถ่ายภาพ การถ่ายเซลฟี่ทั้ง 2 รุ่นผมมองว่าทำได้ดีเกินราคาเยอะเลย ในด้านการถ่ายภาพผมจะชอบของ Redmi Note 13 มากกว่า แต่ในด้านการถ่ายวิดีโอ การเล่นเกม และสเปคโดยรวมผมจะชอบของ Poco M6 Pro มากกว่า อันดับที่ 3 ของวันนี้ก็จะเป็น Redmi Note 13 5G ก็เป็นมือถือ 5G ดีไซน์สวยสเปคคุ้มรุ่นใหม่ที่มาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED 6.67 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus Refresh Rate 120 Hz Android 13 ในส่วนของ CPU จะเป็น MediaTek Dimensity 6080 มาพร้อมกับ RAM 8 GB ความจำ 256 GB เพิ่ม Micro SD card ได้ โดยจะมีกล้องหลังทั้งหมด 3 ตัว ตัวหลักความละเอียดสูงถึง 108 ล้านพิกเซล Ultra Wide 8 ล้าน และ Macro 2 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 16 ล้าน มีระบบสแกนใบหน้าและมีสแกนนิ้วที่ปุ่ม Power มีเซ็นเซอร์ IR Blaster สำหรับใช้งานแทนรีโมท รองรับการทนละอองน้ำ IP54 น่าเสียดายที่มีลำโพงแค่ตัวเดียว แบตความจุ 5,000 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 33 วัตต์ ความจำ 256 กิก จะมีราคา 9,999 บาท ถ้าต้องการความจำเยอะขึ้นเป็น 512 กิก ก็จะมีราคา 9,999 บาท ถ้าเทียบกับ Redmi Note 13 ธรรมดา ก็จะมี CPU แรงขึ้น รองรับ 5G มีน้ำหนักที่เบาลงและราคาแพงกว่า แต่ Redmi Note 13 ธรรมดา ก็จะมีความสว่างหน้าจอสูงกว่า มีสแกนนิ้วใต้จอ และมีลำโพงคู่ ถ้าอยากได้ 5G อยากได้ CPU แรงขึ้นใช้งานลื่นขึ้น แต่ก็ยังมีดีไซน์สวยจอคุณภาพดี กล้องความละเอียดสูง ใช้งานแทนรีโมทได้ และทนละอองน้ำเหมือนเดิม Redmi Note 13 5G ก็จะน่าสนใจทำได้ดีทั้งการดูหนัง ถ่ายภาพ ถ่ายเซลฟี่ เล่นเกมกราฟิกกลางๆ และใช้งานทั่วไปในชีวิตประจำวัน อันดับที่ 2 ของวันนี้ก็จะเป็น Samsung Galaxy A15 5G ก็เป็นมือถือ 5G ราคาประหยัดรุ่นใหม่ล่าสุดของ Samsung ที่มาพร้อมกับหน้าจอ Super AMOLED 6.5 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus Refresh Rate 90 Hz มาพร้อมกับ Android 14 สำหรับ CPU จะเป็น MediaTek Dimensity 6100 Plus RAM 8 GB ความจำ 256 GB เพิ่ม Micro SD card ได้ กล้องหลัง 3 ตัว ตัวหลัก 50 ล้าน Ultra Wide 5 ล้าน และ Macro 2 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 13 ล้าน มีระบบสแกนใบหน้าและมีสแกนนิ้วที่ปุ่ม Power ใส่ได้ 2 ซิม รองรับ 5G รองรับ Wi-Fi 5 GHz น่าเสียดายที่มีลำโพงมาให้แค่ตัวเดียว แบตเตอรี่จะมีความจุ 5,000 มิลลิแอมป์พร้อมกับชาร์จเร็ว 25 วัตต์ มีราคาอยู่ที่ 8,999 บาท ถ้าเราดูแค่สเปคภายในอาจจะรู้สึกว่า Samsung เสียเปรียบรุ่นอื่นเยอะมากๆ แถมยังมีราคาแพงกว่าด้วย ที่เสียเปรียบรุ่นอื่นแน่ๆ ก็คือ refresh rate หน้าจอได้มาแค่ 90 เฮิรตซ์การดีไซน์หน้าจอก็ไม่ได้ดูโดดเด่นมากมาย แถมยังมีชาร์จเร็วแค่ 25 วัตต์ แต่ถ้าพูดถึงการใช้งานโดยรวม การใช้งานระยะยาว การอัปเดตซอฟต์แวร์ บริการหลังการขาย ความหาซื้อง่าย และประสบการณ์การใช้งาน Samsung ก็ยังทำได้ดีกว่ามือถือที่เน้นขายสเปคภายใน ถ้าเน้นการถ่ายภาพ ถ่ายวิดีโอ ดูหนังใช้งานทั่วไป เล่นเกมกราฟิกกลางๆ และอยากได้ประสบการณ์การใช้งานที่ดี ไม่อยากเจอโฆษณาแอบแฝงมากับ UI และยอมรับในข้อพิจารณาข้อเสียเปรียบได้ ก็ไปซื้อรุ่นนี้ได้เลย คุ้มค่ามากๆเหมือนกัน ราคานี้ได้หน่วยความจำ 256 กิก ได้ 5G จอ AMOLED คุณภาพดีมากๆ และเป็นมือถือของแบรนด์ดังอย่าง Samsung โดยรวมก็เป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆเหมือนกัน สำหรับรุ่นสุดท้ายหรืออันดับที่ 1 ของวันนี้ก็จะเป็น Poco X6 5G ก็เป็นมือถือดีไซน์สวยราคาดีแล้วก็สเปคโหดมากๆ มากับหน้าจอ AMOLED 6.67 นิ้ว ความละเอียด 1.5K Refresh Rate 120 Hz Android 13 CPU จะเป็นตัวแรงอย่าง Snapdragon 7s Gen 2 RAM 12 GB ความจำ 256 GB และสูงสุดที่ 512 กิก ไม่สามารถเพิ่ม micro SD card ได้ โดยจะมีกล้องหลัง 3 ตัว ตัวหลัก 64 ล้าน มีระบบกันสั่นแบบ OIS ถ่ายวิดีโอ 4K ได้ นอกจากนี้ยังมี Ultra Wide อีก 8 ล้าน แล้วก็ Macro 2 ล้านพิกเซล กล้องหน้าความละเอียด 16 ล้าน มีระบบสแกนใบหน้า มีสแกนนิ้วใต้จอ มีลำโพงคู่รองรับระบบเสียง Dolby Atmos ใส่ได้ 2 ซิม รองรับ eSIM รองรับ 5G รองรับ Wi-Fi 5 GHz รองรับการทนละอองน้ำ IP54 มีเซ็นเซอร์ IR Blaster สำหรับใช้งานแทนรีโมท และมีแบตความจุ 5,100 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็วถึง 67 วัตต์ ความจำ 256 กิก จะมีราคา 9,299 บาท ถ้าต้องการความจำ 512 กิก ก็จะมีราคา 12,299 บาท ถ้าดูแค่สเปคภายใน จะเห็นได้ว่าได้เปรียบตัวอื่นเยอะมากๆ ทั้งหน้าจอดีกว่ารองรับ HDR รองรับ DCI-P3 รองรับ Dolby Vision และความสว่างสูงกว่าเยอะเลย แถมยังมีลำโพงคู่ รองรับ eSIM ถ่ายวิดีโอ 4K ได้แรม 12 กิก หน้าจอความละเอียดสูงทนละอองน้ำชาร์จไว มีเซ็นเซอร์ IR Blaster และ CPU แรงกว่ารุ่นอื่นที่เอามาแนะนำ ต้องบอกว่าจุดเด่นให้มาเยอะมากๆ ถ้าเพิ่มเงินได้ อยากได้สเปคที่ดีกว่า จอดีกว่า ชาร์จไวกว่า และ CPU แรงกว่า รวมถึงมีความคุ้มค่าในเรื่องสเปคมากกว่า ก็ไปจัดรุ่นนี้มาได้เลยทำได้ดีทั้งการดูหนัง ฟังเพลง ถ่ายภาพ ถ่ายวิดีโอ ถ่ายเซลฟี่ใช้งานทั่วไป และการเล่นเกม ถ้าเน้นสเปคโหด เน้นความคุ้มบอกเลยว่าไม่มีดีกว่านี้ในราคานี้แน่นอน สนใจรุ่นไหนที่เอามาแนะนำก็ไปหาดูตามห้าง ตามศูนย์บริการใกล้บ้าน บางรุ่นอาจจะไม่มีศูนย์บริการเยอะ หาซื้อยากกว่า แต่ก็หาซื้อตาม Shopee หรือ Lazada ได้เหมือนกัน ถ้าไม่กล้าสั่งออนไลน์ กลัวจะโดนโกง หรือกลัวว่าจะไม่ได้ของแท้ ผมก็จะนำลิงก์ของร้านค้าที่ปลอดภัย ไว้ใจได้แล้วก็ขายของแท้มาแปะไว้ให้ใต้คลิปแล้วกัน สนใจรุ่นไหน อยากได้ร้านที่ปลอดภัยก็สั่งซื้อผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลย ก่อนจบคลิปก็ขอเวลาแค่ 1 วินาทีเพื่อกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยจะขอบคุณมากๆเลยสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีแล้วก็ราตรีสวัสดิ์กันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม